สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับเป็นการทำนายดวงนะครับของผู้ที่เกิดลัคนากุมราศีกุมนะครับให้ผลในช่วงของเดือนมิถุนายนนะครับคลิปนี้นะครับเป็นการทำนายโดยกว้างนะไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่งเนาะขอให้เอาไปเป็นกำลังใจในการใช้ชีวิตคู่ในการใช้ชีวิตอย่างเดียวนะครับแล้วก็เป็นกำลังใจในการที่จะสู้ชีวิตต่อไปนะครับเพราะว่ายังไม่ใช่ดวงเรื่องความรักเนาะเพราะว่าแต่โดก็จะดูเป็นเซตโดยรวมให้อยู่แล้วนะครับถ้าต้องการดูดวงส่วนตัวเนี่ย โดมีไลน์อยู่ที่ใต้คลิปนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้กับโดด้วยนะครับก็คลิปนี้นะครับเป็นการถ่ายโดยกว้างเนาะอย่างที่บอก นะครับแล้วก็ฝากคอนเทนต์อื่นๆนะครับในช่องของโดด้วยล่าสุดก็เพิ่งจะมี Pick a Card ไปเนาะ EP ที่4นะครับเป็น playlist ใหม่ของโดนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของ Vlog นะครับก็เพิ่งลงไปอีกอันหนึ่งนะครับก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็มีดวงรายสัปดาห์เนาะที่เพิ่งอัปเดตไปนะครับในช่วง วีคที่ผ่านมานะครับ ฝากติดตามด้วยแล้วกันทั้ง2ช่องทางนะครับและไม่ว่าจะเป็นทางYouTube ก็ดีแล้วก็ทาง Facebook Page นะครับชื่อเดียวกับช่องเลย d.o.activity นะครับก็ฝากติดตามและให้กำลังใจดูด้วยนะครับบางทีก็จะมีในเรื่องของดูดวงออนไลน์เนาะแล้วก็จะมีการแขวนนิยายนู่นนั่นนี่อะไรเงี้ยของโดซึ่งโดก็ทำหลายๆอย่างนะครับเป็นการช่วยอยู่ในช่วงของการที่เรียนรู้ในเรื่องของการทำอะไรหลายๆอย่าง นะครับเพื่อที่ว่า ตอนนี้ก็ได้ community มา 2,200 ชีวิตแล้วนะครับดีใจมากๆขอบคุณทุกการสนับสนุนนะครับขอบคุณจริงๆนะครับในส่วนของลัคนากุมราศีกุมนะครับเป็นยังไงบ้างเนาะในช่วงเดือนมิถุนายนนะครับ โอ้ต้องบอกก่อนว่าคุณไม่หยุดพัฒนาตัวเองเลยอะ <laughs> ชาวกุมนะ ค่อนข้างที่จะ แต่สิ่งหนึ่งที่ต้องแลกมาคือโดมีความรู้สึกว่าหลายๆคนอะ เหนื่อยหนัก ในเรื่องของการทำงานเนาะ ทำงานโหดทำงานหิน เล็กๆไม่ใหญ่ๆทำอะในลักษณะของช่วงเดือนมิถุนาเนาะของชาวกุมนะครับเป็นลักษณะของการที่แบบไม่อยู่ติดกับที่เลยอะแล้วมันเหมือนกับว่าบางทีอะได้ในเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่เข้ามาช่วยเหลือ support ในเรื่องของการงานนะ และไหนจะเรื่องการเงินก็ได้เข้ามาตลอดแต่มันก็จะมีหลายๆอย่างที่คุณก็ต้องระมัดระวังเช่นบางทีการเสียตังค์ไปกับสุขภาพส่วนตัวนะครับเช่นบางคนอาจจะมีการในเรื่องของการผ่าตัดอะไรเล็กๆน้อยๆเนาะก็ต้องดูดีๆเลยนะครับหรือมันเป็นในเรื่องของความกังวลว่าภาระรายจ่ายอะไรหลายๆอย่างที่ค่อนข้างจุกจิกในเรื่องของการเงินนะครับแต่เดือนนี้มันเหมือนกับว่า อย่างที่โดบอกเนาะเล็กๆไม่ใหญ่ๆทำ แล้วสิ่งหนึ่งที่โดมีความรู้สึกว่า คุณ อาจจะเกิดขึ้นได้ก็คือเป็นลักษณะของการที่บางทีคุณตึงเกินไปในบางเรื่องนะครับ แต่โดเข้าใจนะโดเข้าใจยิ่งคนที่ต้องแบบ ทำงานแบบอ่ะคนที่ทำในธุรกิจส่วนตัวหรือคนที่ต้องเป็นหัวหน้าแผนกหรือหัวหน้าองค์กรอะไรเงี้ยถ้าเกิดว่ามันเหมือนกับว่า คุณต้องจัดการอะไรหลายๆอย่างอะเนาะด้วยสถานะเจ้าตัว ขึ้นเป็นคิงดาบเลย การลงอารมณ์อะไรบางอย่างคุณก็มีเป็นเหมือนกันนะครับ นอกนั้นมันจะเป็นในเรื่องของแม้ว่าแต่ด้วยคนอื่นคนรอบตัวเขาอาจจะเข้าใจสไตล์การทำงานของชาวกุมภ์ก็เลยเป็นลักษณะของการที่บางทีเขาก็ยังให้โอกาสเขาก็ยัง support ดีและบางทีอ่ะมันเหมือนกับว่าคุณก็ได้คู่คิด ด้วยในระดับหนึ่ง สิ่งหนึ่งที่พอดีมันตีขึ้นมาเนาะโดก็ <laughs> มันอีกอ่าน บางคนน่ะโดมีความรู้สึกว่า เริ่มสับสน ว่าเอ้ยจุดที่เราเป็นอยู่อ่ะมันใช่จุดที่เราต้องการหรือเปล่า เพราะไพ่ไปสรุปขึ้นมาเป็น10ดาบเป็น2ดาบเลยหลายๆคนเป็นความรู้สึกความไม่มั่นใจ แม้ว่าตัวเองจะอดทนมากมากระดับหนึ่งแล้วแต่มันก็มีคำถามเหมือนกันว่าฉันทนทำไม ฉันทนทำไมที่จะต้องเหนื่อยหนักแต่ถ้าไม่มีใครถ้าคุณไม่เหนื่อยเพื่อตัวเองแล้วคุณจะเหนื่อยเพื่อใครอะ คำถาม เนาะถ้าคุณไม่เหนื่อยเพื่อตัวเองเหมือนคุณเพราะด้วยความที่ว่าโดเห็นเลยว่าเดือนนี้คุณไม่หยุดพยายามที่จะเรียนรู้อะไรใหม่ๆเลย จริงๆหลายๆคนอะThe High Priestess ก็มา The Magician ก็มาเนาะคือเหมือนกับว่า คุณเป็นคนที่แบบพูดตรงๆฉลาด <laughs> ฉลาดในการที่วางแผนให้ถูกคนอะ แล้วมีเนี่ย King ถ้วยด้วยเป็นลักษณะของการที่บางทีอะไม่หยุดคิดไม่หยุดพัฒนาตัวเองโดยเลยบอกว่าเดือนนี้เป็นเดือนแห่งนักคิดนักวางแผนนางวัด นักลงทุนนักวางแผนอะไรหลายๆอย่างมาเต็มเลยนะครับ แต่ผลลัพธ์บางทีมันอาจจะยังไม่ได้ตามที่ต้องการด้วย9ถ้วย9เหรียญเป็นลักษณะของการที่บางทีอ่ะ อาจจะด้วยหลายๆอย่างที่มันจำกัด เช่นหลายๆอย่าง บางคนเนาะอาจจะคาดหวังในเรื่องของการที่บางทีอยากลงทุนทำอะไรใหม่ๆเรียนรู้อะไรเพิ่มเติมแต่ด้วยความที่เรามีทุนอยู่เท่านี้ เราต้องหาทุนมาจากไหน นี่คือสิ่งที่คุณกำลังคิดนะ หรือมันเป็นลักษณะของการที่บางทีอ่ะ จะไปขอกู้ขอยืมอะไรอย่างเงี้ยมีเหมือนกันนะครับ โดยมีความรู้สึกว่าบางคนคาดหวังในเรื่องนี้เหมือนกัน แต่คุณจะ เท่าที่ดูโดยรวมนะโดยมีความรู้สึกว่าหลายๆคนนะ อาจจะได้ ในเรื่องของโชคลาภทางการเงินบางอย่างมาด้วย ไม่ใช่ในเรื่องของการเสี่ยงโชคอะไรแบบนั้นนะไม่ใช่แต่มันหมายถึงว่าแบบได้โชคมาแบบ เฮ้ยเงินที่ไม่คิดว่าจะได้อะไรเงี้ยอ่ะมาแบบฟลุกๆอะไรเงี้ยก็มีนะครับอ่ะในเรื่องของการงานนะเป็นยังไงบ้าง อย่างแรกก่อนเนาะโดยมีความรู้สึกก่อนว่า คุณค่อนข้างบุกค่อนข้างลุยเยอะเหมือนกัน ไม่อยู่ติดกับที่อะครับเดือนนี้เอาง่ายๆ บุกลุยแล้วบางคนอะทั้งงานในประเทศงานไม่อยู่ติดกับที่อะไรอย่างเงี้ยคือมาหมดมาเต็มเลยอะ 5 ใบเนาะอันนี้เป็นกี่ไม้เท้าเนี่ย5ไม้เท้านะครับ Nine of Cups Nine of Swords The Eight แล้วก็Four of Pentacles เป็นลักษณะของการที่บางทีส่วนใหญ่อะเป็นงานที่ต้องทำกับผู้อื่นทั้งนั้นเลย ก็เลยไม่แปลกใจหรอกกับการที่บางทีคุณจะต้องทำงานกับคนหมู่มาก คุณเลยต้องวางแผนเยอะนิดนึง 1. วางแผนในเรื่องของการที่บางทีอ่ะฉันต้อง save ตัวเองด้วยละหนึ่งสองเป็นในเรื่องของการที่บางที เราไม่ได้ทำในมุมของ ภาพรวม เราทำเพื่อตัวเราเองด้วย เพื่อที่ว่าบางคนจำเป็นในเรื่องของการ drive ตัวเองเพื่อไปอยู่อีกจุดจุดหนึ่งบางคนมันเป็นในลักษณะของการที่บางทีจะขยับขยายในเรื่องของการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งได้ด้วยสำหรับคนที่ทำงานบริษัท หรือบางคนอ่ะมันมีความรู้สึกว่าต้องการแรง support เพื่อที่ทำให้องค์กรมันยังไปรอดอยู่ ทั้งองค์คาพยพเป็นลักษณะแบบนั้นได้เหมือนกันนะครับ มันก็เลยทำให้คุณต้อง train ตัวเองและก็อาจจะบางทีอาจจะต้อง train เพื่อนร่วมทีมที่ทำงานผู้ร่วมงานเพื่อนร่วมงานอะไรอย่างเงี้ยไปด้วยกันทั้งหมดเลยด้วยกันทั้งทีม เป็นลักษณะแบบนั้น เดือนนี้สิ่งหนึ่งที่ดูก็เลยมีความรู้สึกว่าคุณอาจจะตึง เป็น perfectionist นิดนึง แล้วด้วยบุคลิกตัวคุณด้วยที่เป็นคนที่ค่อนข้าง strict กับงานหลาย ๆ เรื่อง พลาดไม่ได้ <laughs> พลาดไม่ได้นะครับ อันนี้ต้องระวังนิดนึง คือบางทีมันสร้างความกดดันให้กับเพื่อนร่วมทีม โดยที่เราก็ไม่รู้ตัวหรือเราก็ไม่ตั้งใจ เนาะในเรื่องของการเงินนะครับ วิแต่การเงินอย่างที่บอกเลย คุณกังวลในเรื่องของทรัพยากรของ บริษัทมากกว่า หรือโปรเจกต์ที่คุณได้รับ หรืองานที่คุณได้รับถ้าคุณเป็นฟรีแลนซ์แต่ถ้าเป็นในเรื่องของการเงินส่วนตัวคุณนะเข้ามาดีอยู่แล้วครับแล้วค่อนข้างควบคุมดีอยู่แล้วนะครับ The Hierophant เนาะ The Hierophant 8เหรียญ Nine of Pentacles Temperance แล้วก็ Ace of Cups นะครับ เป็นลักษณะของการที่บางทีเสียไปด้วยความจำเป็นเท่านั้นเลย คุณเดือนนี้คือคุณมีความรู้สึกว่า เสียไปในเรื่องของฉันจำเป็นอะจำเป็นต้องจ่ายจำเป็นต้องจ่ายพอ และฉันก็จะหามาเติมได้เรื่อยๆด้วย คุณแบบมาเต็มทั้งงานทั้งเงินมากอะ นักเรียนรู้นักวางแผน ทั้งเรื่องงานทั้งเงิน คุณมาเต็มเลยครับเดือนนี้ ถ้าถามว่าเดือนนี้มันเป็นในเรื่องของการที่บางทีฟื้นอะไรอะไรหลาย ๆ อย่างเราก็มีความรู้สึกว่า ก็ได้ระดับหนึ่งทีเดียว เพราะทั้งนี้และทั้งนั้นมันเป็นในเรื่องของการที่คุณไม่หยุดพัฒนาตัวเอง มันเป็นผลประโยชน์ที่คุณเป็นผลพลอยได้ที่คุณทำ เหนื่อยแต่เชื่อเหอะว่ามันคุ้ม แต่มันอาจจะไม่ได้เห็นผลลัพธ์ทันทีทันใดหรอก มันอาจจะเป็นผลในระยะยาวก็ได้ ซึ่งเดี๋ยวโดจะไกด์ในไตรมาสหน้าให้นะครับ ว่าเป็นประมาณไหนเนาะ สุขภาพนะ Four of Cups ขึ้นมา บางทีระวังเรื่องมูดสวิง เพราะด้วยความที่โดเข้าใจนะครับหลายๆคนมีภาวะเครียด นะครับแล้วบางทีทำให้เหมือนระบบในร่างกายมันเหมือนต้องจัดสมดุลกันใหม่เลยแหละ เครียด บ้านหมุนเลยนะบางทีเวียนหัววิงเวียนศีรษะเลยบางทีพักผ่อนน้อยนะครับเป็นลักษณะของการที่บางทีมันเหมือนกับเดินเหินยืนก็ไม่ค่อยจะอยู่แล้วอะครับบางคนอะทำงานหนักทำงานเหนื่อยนะครับโดยเข้าใจแล้วบางคนมีภาวะในเรื่องของสภาพจิตใจด้วยนะครับถ้าต้องเป็นต้องพบจิตแพทย์อันนี้ก็ต้องพบนะครับ ไพ่ออราเคิล4ใบเนาะอยากบอกอะไรนะครับสำหรับชาวกุม เนี่ย intuition อย่างที่บอกเนาะเนี่ย new experience and possibility นะครับ Be true to your heart เนี่ยเพื่ออะไรคุณทำงานหนักทำงานเหนื่อยเพื่ออะไรเนี่ยเพื่อนี้ทั้งนั้นเลย และ ใบสุดท้าย empowerment เป็นเดือนแห่งการสร้างชื่อเสียงให้กับตัวเองสร้างศักยภาพและสร้างพลังอำนาจให้กับตัวเอง เพื่อ อำนาจในทางที่ดีนะ อ่ะ intuition ก่อนอย่างที่บอกเนาะเดือนนี้เป็นเดือนแห่งการนักคิดนักพัฒนานักวางแผนจริงๆสำหรับชาวกุม คือคุณไม่หยุดคิดหยุดที่จะพัฒนาตัวเองอ่ะ เพราะคุณวางแผนในระยะยาวแล้วว่ามันอาจจะ อย่างที่โดบอกเนาะอาจจะยังไม่ได้ในช่วงผลลัพธ์ที่มันได้อะมันอาจจะมีความรู้สึกว่าบางทีเราก็ลังเลแหละ ว่ามันใช่ในสิ่งที่เราทำหรือเปล่าแต่ขอให้ลงทุนไว้เถอะครับเพราะสิ่งที่คุณได้มามันได้เรื่องใหม่ๆ new chapter ใหม่ๆคุณได้เรียนรู้อะไรแน่นอนและความรับผิดชอบคุณจะได้รับผิดชอบอะไรเพิ่มเติมด้วย เพราะด้วยความที่คุณโดยมีความรู้สึกว่าในมุมของความที่คุณเป็น perfectionist อะคุณก็มีความสม่ำเสมอในภาระงานหรือสิ่งที่คุณได้รับอยู่ งานเงินมาเต็มอย่างที่บอกเพราะฉะนั้นน่ะคุณได้เรียนรู้หรือคุณได้จับอะไรงานใหม่ๆแน่นอนนะครับ New experience and possibility เนาะเมื่อกี้นะครับทีนี้ be true to your heart ถามใจตัวเองดีๆว่าพร้อมหรือยัง หลายๆคนน่ะมันเป็นภาวะของการที่บางที เหนื่อยหนักนะ พร้อมจะเหนื่อยหรือยัง พร้อมจะหนักหรือยัง ไม่ได้บอกว่าโดไม่จัดนะว่าทำไมบางคนเนาะบางทีก็มาบ่น ไม่เห็นจะดีขึ้นเลยนู่นนั่นนี่อะไรอย่างเงี้ย แต่โดกำลังมองว่าถ้าคุณไม่เหนื่อยตอนนี้แล้วคุณจะเหนื่อยตอนไหน จริงไหม ถามใจตัวเองดีๆว่าสิ่งที่คุณกำลังจะได้ต่อจากเนี้ย มันเป็นสิ่งที่เหมือนใบเบิกทางใหม่ให้กับคุณเลยนะเหมือนพลิกเลยนะครับ เพียงแค่คุณเตรียมพร้อมให้ดี ซึ่งบางคนอาจจะเตรียมมาก่อนหน้านี้ละแต่ยังไม่เกิดผลเท่านั้นเองเดือนนี้คุณจะได้เห็นลู่ทางในการขยับขยายอะไรมากขึ้นกว่าเดิมด้วยก็ได้นะครับขอบคุณนะครับชาวกุมนะครับมีความสุขมากๆสุขภาพแข็งแรงโชคดีในเรื่องของการงานนะครับแล้วก็ในการใช้ชีวิตด้วยนะแล้วก็ไปเจอเรื่องราวที่ดีนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้กับโดด้วยแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ